สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Shop and Smile
Shop and Smile รายการที่ให้คุณผู้ชมมีแต่ความสุขและก็รอยยิ้มนะครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะอยู่กับนะคะ
อยู่กับผมครับนิจชาคตหรือว่าชัยไว้ครับ
ค่ะ แล้วก็ยูกิลาลาค่ะ และที่สำคัญวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ที่ต้องบอกว่า Exclusive มาก ๆ เลย เป็นดารานักแสดงนะคะ เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
พี่แหม่ม
หญิงแหม่มค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ชายไว้
ใช่
ชัยไว้ครับ
ใช่ไหมอันนี้
ไหม
หญิงแหม่ม
หญิงแหม่ม
เหมาะสมและคู่ควรมากๆเลยนะคะวันนี้คุณสาวๆหลายคนที่สนใจในเรื่องของการดูแลรูปร่างเสื้อทรงองค์เอวก็คงอยากจะรู้จักเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วล่ะพี่แหม่ม
ค่ะ
อ่า
ขาแนะนำนิดนึงเพราะเห็นบอกว่ารับประทานแทนข้าวเลยตัวนี้
MEZO ค่ะ
เมโซ
อ่า
คือหลายคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรูปร่างแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะลดน้ำหนักง่าย
ครับ อืม
ถูก
อดข้าวเย็นหลัง6 โมงเย็นง่าย
ถูก
ไม่กินข้าวเดี๋ยวก็ลงแต่บางคนลดเท่าไหร่ก็ลดไม่ลงแม้กระทั่งอดอาหาร
ใช่ ถูก จริงๆพี่แหม่มต้องบอกอย่างนี้โยกิเป็นคนนึงเนี่ยที่เมื่อก่อนเนี่ยมั่นใจและมั่นหน้ามากว่าทานอะไรก็ไม่มีทางที่จะพอ
เออ ไม่ใช่เมื่อก่อนครับ
ปัจจุบันก็เป็นป่ะ
ตอนนี้ก็เป็นอยู่
หรอ
กินตลอด
มั่นใจและมั่นหน้ามาก
จริงป่ะ
โตชงโตแชร์
กินแบบ
หรอ
ช้างม้าวัวควายมาฉุดก็ไม่อยู่เธอคนนี้
คือตอนเนี้ยต้องบอกว่าล่ำมากอะล่ำ
เออ
เออ
มากจริงๆแล้วก็มีเพื่อนๆทักตอนแรกก็ไม่รู้มั่นใจตัวเองจัดนะอุ้ย
ค่ะ
เออ
ยังผอมอยู่กินอะไรก็ไม่อ้วนสักพักอุ้ยพี่คะ
มามันมา
มันมาแล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
มันมาสิงในร่างเรา
ลงแขนลงขาลงพุง
ต้องถามพี่แหม่มนิดนึงเพราะว่าหนึ่งคือพี่แหม่มเนี่ยออกกล้องออกทีวีบ่อย
ใช่
ค่ะ
ก็จะต้องมีปัญหาในเรื่องของบางทีออกกล้องแล้วจะดูบวมขึ้น
ครับ
ใช่แล้วก็ไม่ต้องหรอกค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเป็นคนโครงสร้างใหญ่อยู่แล้วเพราะเป็นลูกครึ่งถูกไหม
อืม
ค่ะ
คะก็จะสูงโปร่งทีนี้พ่อช่วงไหนที่อ้วนเนี่ยมันก็จะดูเป็นยักษ์
ใช โอ้
แล้วเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้
โอ๊
โอ้โ
ย
คือ
ห
ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยน้ำหนัก40กว่านะ
ไม่กินข้าว <laughs>
เราเคยน้ำหนัก40 กว่าเคย
40 กว่า และพี่แหม่มน้ำหนักเยอะสุดเท่าไหร่เมื่อก่อน
เคย
เกือบ80
วายแล้วทำยังไง
เออว่าเห็นพี่แหม่มอยู่ช่วง
อย่ามา
ล่ะ
หนึ่งที่พี่แหม่มแบบบวมมากใช่ไหมค่รับตอนนั้น
ใช แต่ว่าไม่เคยมีใครเห็นพี่ตอน80เด็ดขาดเพราะว่าพี่ไม่ออกไปไหนและพี่ไม่ให้ใครเห็นพี่เด็ดขาดแม้
เออ <laughs>
อยู่ในถ้ำ
กระทั่งรูปพี่ก็ไม่ให้ใครถ่าย
เห็นไหม
เออ
ช่วงไหนพี่อ้วนมาขอพี่ถ่ายรูปพี่บอกโนนะ
เออ
จะหาว่าพี่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอานะถ่ายไปทำไมถ่ายไปให้ดูอ้ายตายแล้วนี่เหรอ
ดูสิ เมามอยอีก
มันเก็บไว้ตลอดชีวิตนะ
แบบนี้ ใช่
พี่ก็บอกโนจ้ะ
และพี่แหม่มเครียดหรือเปล่าตอนนั้น
โอ้โหยิ่งกว่าอีกแล้วยิ่งเครียดยิ่งลดไม่ลง
เออ
ยิ่งเครียดยิ่งกิน
จริง
โอ้โห
ใช่
และตอนนี้ต้องมาถามตัวช่วยแล้วเพราะตอน
อืม
ใช่ค่ะ
นี้กระแสต้องบอกนะแรงมากเลยคุณผู้ชมนะคะหลายๆคนที่เอ๊ะเห็นทางทีวีเช็คทางอินเทอร์เน็ตแต่แน่นอนวันนี้ตัวจริงเสียงจริงทานเองมาบอกเองเลยว่าเคล็ดลับความผอมที่ดีแล้วปลอดภัยเป็นยังไง
อันนี้เป็นเพื่อนค่ะเพื่อนสนิทชื่อเมเซอร์
นี
เมโซ่
ผลิตภัณฑ์ข้างล่างนี่เลยครับข้างล่างเลยครับคุณผู้ชม
นี่แล้วบอกเลยนะว่ามันเก๋มากพี่แหม่มเพราะว่ามันเป็นรูปแบบของเป็นซองแบบนี้
ค่ะ ใช่
เออ
ความปลอดภัย 100% เชื้อโรคไม่ม
ค่ะ ถูกต้องใช่ไม่ชื้น
ี
ใช่
แล้วก็ไม่ต้องพกแบบว่าทีละเยอะๆวันนี้จะทาน2เม็ดใส่
ถูกต้อง
ค่ะ
กระเป๋า2 เม็ดใส่จบแค่นี้
2เม็ด เช้าเย็นอยู่เลย
ใช่อยู่เลย
เก๋มากนะตัวนี้นะคะและที่สำคัญหลายคนสงสัยเอ๊ะเมโซเห็นบอกว่ามันเป็นความผอมแบบนวัตกรรมใหม่ผอมไม่พอขาวด้วยมันมีถึง
อื
โอ้โห
5B 5 บริง
5 บ 5B 5 บ
5B 5 บ
เออ
เออ
5B นั่นเองนะคะ B แรกคือบล็อก
ค่ะ อ่ะบล็อก
บล็อก บล็อกอะไรก่อนครับบล็อกอะไรก่อน
บล็อก เกิดจากอะไร
เกิดจากบล็อกไขมันส่วนเกินเริ่มจากชาอูหลง เพราะว่ามีส่วนสกัดของสารสกัด
ใช่
OTPP ครับนี่
ใช่แล้วค่ะแล้วเวลาบล็อกเนี่ยมันไม่ได้บล็อกแค่ไขมันอย่างเดียว
ค่ะ
อืม
บางทีเนี่ยเรารับประทานเราไม่ได้กินแต่ไขมัน
อ่ะถูกมัน
ครับ
เรากินแป้ง
เลือกไม่ได้เออ
เรากินน้ำตาลเข้าไปถูก
ใช
ค่ะ
ไหมคะพว่กนี้เนี่ยเขาก็บล็อกหมดเลย
อุ๊ยจริงป่ะ
อ๋อ
ใช่
เม็ดเดียวอยู่เลยใช่ไหมคะ
เม็ดเดียวอยู่สามารถบล็อกได้หมดเลยค่ะ
อ๋อบล็อกแล้วหลังจากบล็อกแล้วแน่นอนจะมาบล็อกอย่างเดียวก็ไม่ได้ความฟิตความ firm มันต้องมาด้วย
ใช่ค่ะ
เออมีอะไรอีกมีอะไรอีกเร็วเบรกก่อน
เออ
เบรกก่อนเพราะอันดับแรกเนี่ยเวลาเรารับประทานอาหารเนี่ยบางคนเนี่ยอิ่ม
อ่ะ ใช่
บางคนอิ่มกินต่อ
อิ่ม
หนูอิ่มไม่
บางคน
ใช่
เป็นอ่ะพี่
กินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม
<laughs>
ถูกต้องบางคนกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่ม
เออ
จริง
เพราะฉะนั้นเราต้องเบรก
รู้ไหมครับทำไมถึงมาเบรกนี่เพราะมีส่วนสกัดจากนี่เลยครับต้นกระบองเพชรข้างหน้าเรานี่เลย
ๆอุ้ยตายแล้ว
ใช่หลายคนก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าสาร
ใช่
เออ
สกัดจากกระบองเพชรเนี่ยเขาจะช่วยทำให้เราอิ่มง่ายอิ่มเร็วขึ้น
ค่ะ
ครับ
บางคนบอกว่าเดี๋ยวไปตลาด
เอ
เออเออ
ไปซื้อกระบองเพชรมาฝนแทะกินไม่
อ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได
ได้อะ
้
ดูไม่ดี
เราต้องเป็นสารสกัดเขาต้องสกัดมาแล้วเขาต้องมีกรรมวิธีนิดนึงไม่ใช่เอากระบองเพชรมาแทะไม่
คุณผู้ชม เออ ถูก เออ
ไม่
ได้
ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอา
ควรรับประทานนะครับ
เด็กๆเห็นกระบองเพชรอุ๊ยมันคงจะบล็อก
อาจารย์รักเราไงอาจารย์ชอบแบบว่าชอบ
กินเข้าไป
เอากระบองเพชรมา
ลงโทษตอนเด็กเอากระบองเพชรให้กินอาจารย์รักอยากให้เรา
ถูก
อืม
แบบอิ่มเร็ว
ไม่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 
เออ
no no นะ อ่ะมาพูดถึงในเรื่องของการเบรกแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่
อ่า
burn กันบ้าง
เบลน
burn ค่ะ
burn ยังไงล่ะ
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
วิ่งมาวิ่งมา
อืมไม่ใช่เพราะว่ามีสารสกัดจากผลส้มแขกครับแล้วก็มีสารสกัดจากแอลคาร์นิทีน
ค่ะ หลายคนที่ออกกำลังกายจะได้ยินคำว่า
เออ
L-Carnitine บ่อยเขาจะทาน
ถูกต้อง
ค่ะ
L-Carnitine ก่อนแล้วเขาก็จะไปวิ่งไปออกกำลังกายมันก็จะช่วย
ค่ะ
burn ได้มากขึ้นซึ่ง
ถูกต้อง
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยตัวส้มแขกกับตัว L-Carnitine เนี่ยนอกจากจะช่วยให้เราแบบว่า burn ได้มากขึ้นแล้วบางคนคือ ไม่ได้ออกกำลังกาย
ใช
ถูก
ไม่มี
่
ใช
เวลาก็ใช้
ใช
่
่
2ตัวนี้ช่วยได้
ใช่ผมนะครับอันดับแรกเลยไม่มีเวลาเลยไม่ออกกำลังกายด้วย
อย่ามาอ้าง
จริงๆเพราะอะไรรู้ไหมพี่หนูเคยไปวิ่ง2
อย่ามาอ้าง
นาทีหนูเหนื่อยละ
เขาให้ออกกำลังกายเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละ5วัน
นะ เออ
อืม
วันละ25นาทีไหวไหม
ไม่ได้ไม่ได้
2 นาที
2 นาทีเหนื่อย
ไม่ไหวแล้วหิว
การออกกำลังกายก็หาเวลายากเนาะ
ใช
ก็เลยมี่ตัวช่วยตัวนี้
ขี้เกียจอะพูดง่ายๆแล้วกันจบป่ะ
เออเออเออเข้าใจเข้าใจตรงกันนะเออแล้วนอกจากนี้ยัง
เออ
ค่ะ
มีอะไรอีกคะที่จะมาช่วย
ใช่ครับมีส่วนของบิว
บิว
บิว
ใช่เวลาที่เราลดน้ำหนักแล้วเราผอมลงสังเกตไหม
ใช่ไหมฮะ
อืม
หลายคนโทรมหลายคนเหี่ยว
ครับ
โอ้ยอย่าอย่าอย่า
เออ
หลายคนแบบว่าย้วย
พี่แหม่มกล้าโบกไหมโบกมือโบกมืออย่างเงี้ยเหี่ยวเลยนะ
แบบต้องเก่งไงเวลาบอกว่าต้องเก่งอย่างนี้ไงเพราะอะไรเพราะว่าเวลามันผอมลงแล้วเนี่ยส่วนที่มันเคยขยายเนี่ย
เออ <laughs>
อ่ะใช
มันก็หดลงแล้ว
่
ใช่
ค่ะ
มันย้วยทำไงอะ
อ่ะมาดูตัวสุดท้ายกันบ้าง
เออ ตัวสุดท้ายครับคุณผู้ชมยังมีไบรท์ครับส่วนสกัดจากโสมเกาหลีอืม
สุดท้าย ค่ะก็รู้ๆอยู่โสมหลายคนรับประทานโสมเพื่ออะไรคะเพื่อทำให้เราดู
ค่ะ ค่ะ
ใช
ถูกต้อง
เด็ก ดูสดใสดูมีออร่า
่
ค่ะ
อืม
อย่างที่เกาหลีเขาเห็นไหมเขาเหมือนเขาไม่เคยแก่เลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหม
หรือเหมือนเขาไม่มีข้าวกินในประเทศอะ
มีสิมี
ผอม
เขาก็นั่งแทะโสมไงนั่งซื้อโสมมาแล้วก็แทะ
ไม่ใช่พี่แบบเขาสกัดมาแล
อ๋อสกัด
้วเออ
เออ
มาแล้วเหรอ
ไปนั่งแท็กออกอย่างนั้น
โอ ไม่ได
สลังเฮ้โยทั้งประเทศเลยนะเออ
ไม่ได้เลยค่ะ
จริงๆ
และยังมีส่วนผสมของ Q10 ด้วยครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
นะก็จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะ ฉะนั้นคุณสาวๆจะได้ทั้งหมดนี้ในตัวเดียวเลยกับเจ้าเมโซนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนสาวๆบอกว่าอุ๊ยพี่แหม่มเวลาทานทานยังไงอะคะ เพราะว่าได้มากล่องนึงกินทีเดียวเลยไหม30 เม็ด
โอ้โห
จะดีเหรอคะ กลัวนะ
กลัวไม่ผอมนะ
เออ
ใช่ค่ะคือ
อ่ะวิธีการกินสาวๆฟังตรง
อ่ะ ทานยังไงครับ
อย่างน้อยๆรับประทานนะคะออกจากบ้านตื่นเช้ามาเอามาเลยสองค่ะ
นี้ พกไปสวย
สอง
สอง
ใส่กระเป๋า
ๆ
ถ้าจะให้ดีนะคะก่อนอาหาร15นาที
ค่ะ
เออ
ให้เขาทำงานหน่อยให้เขาไปแผ่กิ่งก้านสาขาเพื่อที่จะบล็อกเพื่อจะทำหน้าที่ของเขาต่างๆนะคะแต่บางคนอาจจะแบบว่าอุ๊ยกินข้าวไปแล้วอุ๊ยไม่มี
ถูก
ลืม
สติลืมกินทำยังไงดี
เออแบบเป็นบ่อยนะทำยังไงทำไง
อ้วก อ้วกมาแล้วเริ่มใหม่
ไม่เป็นไรก็กินตามดีกว่าไม่กินเลยถูกป่ะ
ได้ อ๋อได้เหรอ เออเออเออใช่
อ๋อ
แต่พี่แค่บอกว่า15นาทีก่อนอาหารเนี่ยมันจะได้ผลดีมากๆแต่
ใช่ อ่
ครับ
ถ้าเกิดสมมติลืมขึ้น
า
อืม
มาจริงๆไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจก็ทานเลยเดี๋ยวนั้นนึกขึ้นได้ทานเลยดีกว่าไม่ทานเลย
อืม ครับ อ
ใช่บางคนหืนูเป็นพี่แหม่ม
ม พี่แหม่มรับทานตัวนี้เข้าไปแล้วทำให้อิ่มขึ้นไหม
ใช่สิแน่นอนค่ะเพราะเขามีนี่ไงคะกระบองเพชรไงคะ
อ๋อ ใช่ไหมครับอ๋อ
อ่ะมันจะทำให้กระเพาะอาหารของเรานะคุณผู้ชมเล็กลงจากเดิมเนี่ยเราอาจจะทานข้าวประมาณ3จานถึงจะอิ่ม
อืม สาม
3
ใครเราใช้คำว่าเรา
<laughs> ตกใจ
อย่าใช้คำว่าเราอีฉันคนเดียวนะคะ
แถวนี้เหรอคะ
เออ
กินแล้วก็แบบว่าพอกินตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกอิ่มเร็วขึ้น
จะอิ่มเร็วขึ้นค่ะจะอิ่ม
อ๋อ
เนาะ
เร็วมีน้องหลายๆคนนะคะที่ลองรับประทานดูลองของเพราะนางเนี่ยเคย
ครับผม อืม
ลดความอ้วนมาทุกรูปแบบ
ค่ะ
รับประทานยามาทั้งยา hardcore ทั้งไอตัวที่แกล้งบอกว่าเป็นอาหารเสริมแต่จริงๆแล้วแอบใส่ตัวที่แบบว่าเป็น
อ่ะ
เออเป็นยา
ยา
กดประสาทกด
กดประสาท
กดประสาทต่างๆก็คือลองมาทุกอย่างแล้วแล้วก็พูดเลยว่าโอ้ไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรดีหรอกเพราะว่ากินไปก็โยโย่ก็เลยบอก
ประสาท ค่ะ
อืม
ให้ลองพอลองเสร็จนะวิ่งเข้ามาแบบว่ากอดคุณแม่สุดฤทธิ์บอกว่าขอบพระคุณมากค่ะลดลงไปกันเยอะนะ20 โลยังเคยมีคนทำได้
โอ
โอ้โห
้
เราในลด5 โลนี่ก็ถือว่าดีใจแล้วครับใช่
ดีใจแล้วใช่
อ่ะนะคุณสาวๆคนไหนนะคะที่ตอนนี้เนี่ยผ่านมาหมดและยาหมออดอาหารล้วงคอต่างๆผลข้างเคียงเยอะมากยากดประสาทต่างๆนะคะตรงนี้ต้องบอกว่าทางเมโซของเราเนี่ยปลอดภัยเรามีอย.เรามีสารสกัดที่เป็นธรรมชาติ 100% ที่
เออ ใช่
ค่ะ
สำคัญไม่มียาลดน้ำหนักตัวไหนที่ช่วยในเรื่องของความ bling bright นะตัวนี้มีนะคะนอกจาก
เออ
ถูกต้อง
จะผอมไม่โทรมแล้วความ
ค่ะ
bling bright ความกระจ่างใสผิวพรรณเพราะว่าเรามีโสม
ใช
ใช
นะคะเรา
่
่
มีตัวช่วยที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% แบบนี้ถ้าคุณสาวๆสนใจต้องบอกว่าหาซื้อที่ไหนคะพี่
ค่ะ
ใช่พี่แหม่มมาซื้อที่ไหนครับอยากรู้แล้ว
แหม่ม
จริงๆแล้วมีเยอะมากหาซื้อง่ายมากๆเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปซื้อที่ไหนไปวัดสันก็ได้
อ๋อง่ายเนาะ
อ๋อ ง่ายเลยไปทุกสาขาได้เลย
ง่าย ใช่ทุกสาขาเลยที่วัดสัน
ถ้าเกิดเราอยู่ในต่างจังหวัดในถิ่นทุรกันดารที่วัดสันยังเข้าไปไม่ถึง
ร้านขายยาชั้นนำ
หาซื้อที่ไหนพี่แหม่ม อ๋อ
ได้อีกโอ้ยถ้าไม่แน่จริงนะคะตัวนี้เข้าร้านขายยาไม่ได้นะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
เออ
ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นการการันตีเลยนะว่า
ถูก
การที่คุณนั้นเลือกผลิตภัณฑ์อาหารเสริมต่างๆ ต้องยอมรับว่ามีเยอะมากในท้องตลาดเนอะพี่แหม่มเนาะแต่อะไรล่ะที่เข้าร้านขายยาได้
ใช่
ใช่ถูกถูกถูก
แทบไม่มีเลยนะเออ
เนาะไม่มี
แล้วด้านหลังกล่องนะคะดูเลยนะคะมีทั้ง GMP มีทั้งอย.นะคะสามารถเอาเลขอย.ไปเช็คได้นะคะเพราะว่าบางเจ้าเนี่ยที่เขาเอาของมาขายเนี่ยเขาก็
ใช่ครับ
อืม
มีของ
อ้างว่ามีอย.แต่ไม่ใช่จริง
มีของปลอมเกิดขึ้นมาด้วย
ใช่ต้องระวังตรงนี้ต้องระวังด้วยเพราะว่านอกจากจะไม่ผอมหรือว่าโยโย่แล้วเนี่ยยังเป็นอันตรายต่อระบบภายใน
อืม สุขภาพ
ถูกต้องเอฟเฟกต์เยอะมากนะยา
อืม
ใช่ใช่
กดประสาทบางทีนอยเหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยง
จริง อันนี้ไม่รู้สึก
เหวี่ยงอะไรมาไม่รู้
เมโซกินแล้วไม่ได้เป็นอารมณ์แบบนั้นตอนแรกกินยังรู้สึกเลยว่ามันไม่รู้สึกอะไรเลยมันจะผอมไหมเนี่ยใช่ไหม
เออนี่ไง
เออ
เพราะบางคนเนี่ยติดอาการติดความรู้สึกว่ากินแล้วมันต้องเหวี่ยงนิดๆมันต้องแบบว่าเหงื่อ
ใช่ เออเออ
กินแล้วฉันจะรู้สึกว่า
แตก
เออเออ
อิ่มอะไรอย่างนี้
มากๆแล้วรู้สึกแบบหงุดหงิดหงุดหงิดหน่อยถึงจะลด
ใช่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 
เออ
ถูกไหม
อุ๊ยยาแสดง
เออเออเออ
บางคน
ผล
เออ
ติดความรู้สึกใช่ยาแสดงผลแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ดี
เออเออเออ
ใช่
ใช่
นะคะถ้าทานแล้วรู้สึกแบบนั้นเนี่ยไม่ดี
ใช่ นะฉะนั้นแล้วต้องเปลี่ยนความเข้าใจใหม่นะคะคุณผู้ชม
อืม
ใครที่คิดว่ากินยาลดความอ้วนแล้วต้องเหงื่อแตก
ครับ
ต้องมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์ที่เหวี่ยงกับฟัดกับเฟียดหงุดหงิดเหวี่ยงทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่ถ้าเกิดคุณกินเมโซแล้ว ลงจริงแล้วไม่เหวี่ยงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะสาวๆคนไหนสนใจนะ
ใช่ค่ะบางคนมีปัญหาเคยถามพี่ปรึกษาพี่บอกว่าพี่คะคือหนูเนี่ยก็เป็นคนทานไม่เยอะแต่ว่าหนูเป็นคนอ้วนกรรมพันธุ์
ซื้อได้เลย อืม โอ้
เออ
อันนี้ก็ช่วยได้นะเพราะบางคนเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าการอ้วนกรรมพันธุ์เนี่ยมันจะไม่มีบนโลกใบนี้จะไม่มีอะไรช่วยให้เขาผอมลงได้
อันนี้จริง
เออเออเออ
ผอมได้ไม่เคยเห็นเหรอพ่อแม่ก็อ้วนพี่สาวก็อ้วนตัวเองก็เคยอ้วนมาก่อนแล้วทุก
ๆอืม ค่ะ
ใช่
วันนี้ก็ผอมสวยเคยมีรุ่นน้องพี่พอผอมสวยเสร็จก็ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวลดน้ำหนัก
เออนี่ไงแล้ว
เริ่มจากตัวเองก่อน
ใช่เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าการที่เรามีน้ำหนักที่เยอะเนี่ยแล้วเราปล่อยให้มันเลยตามเลยไปเนี่ย
ถูก
สักพักหนึ่งมาแล้วนะข้อเข่านะ
ถูก
ถูก
เวลา
ต้อง
ต้อง
เดินนะขึ้นลงนะคือบางคนไม่ห่วงสวยไงบางคน
ค่ะ
ใช
ถูก
ก็รู้สึกว่าฉันไม่ได้แคร์เรื่องความสวยทุกอย่างเป็นรูปลักษณ์ภายนอกอ่ะไม่
่
ค่ะ
เป็นไรวางตรงนั้นไว้เรื่องความสวยแต่ว่าสุขภาพสำคัญมาก
ใช่ครับ
จริง
ถ้าเราน้ำหนักเยอะๆเนี่ยข้อเข่า
ก็เข้า
ๆค่ะ
มานะคะอะไรอีกคอเลสเตอรอล
มา คอเลสเตอรอลอีกเบาหว
เบาหวาน
ในเลือด
านความดัน
ความดัน
เฮ้ย
โอ้โหมากันแน่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยมากันใหญ่เลยอะ
ใช
กรุณาอย่าเป็นโรคที่ฮิตนะคะ
่
ใช่ไหมล่ะ
เบาหวานความดันโรคอ้วนไม่เอาอย่าเป็น
ใช่
เป็นแล้วหายยากด้วย
เราต้องมีคนสุขภาพดี
เป็นแล้วรักษายากด้วยนะคะแล้วก็สิ้นเปลืองด้วยนะคะแทนที่
ใช่ครับ อืม
ใช่
จะเอาเงินไปใช้อย่างอื่น
ถูก
ถูกต้อง
ไปหาเงินได้มาแทนที่จะเอาไปซื้อความสุขให้กับตัวเองปรากฏว่าต้องมานั่งรักษาตัวไม่มีประโยชน์เลย
ต้อง ใช
นะคะการผอมปลอดภัยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่าเอ๊ะวัตสันไม่มีร้านขายยาหายากตัวแทนจำหน่ายตอนนี้เขามีทั่วประเทศแล้วนะ
่
เยอะนะ
เออ
เยอะมากจริงๆนะคะก็สามารถที่จะ
คะเยอะมาก
search
ใช่
Google นะคะได้
ใช่
เออ
เลยนะคะ
ถูกต้อง
ได้เลยครับหรือไม่ก็ขึ้นชื่อต่ำข้างล่างนี้เลยนะครับ
อื
ด้านล่างนี้เลยนะฮะ
ใคร
มใช่ค่ะ
สามารถซื้อได้เลย
สนใจนะคะในเรื่องของความผอมกับเมโซอ่ะแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชายล่ะ
คุณผู้ชายเนี่ยถ้าหากหน้าท้องปุ๊บชีวิตจบเหมือนที่ผมบอกเลย
พี่แหม่มถ้ามีผู้ชายอ้วน จน
เออพี่เอาไปให้แฟนพี่กินดีกว่า
มาสิ
ไม่ถ้าหากอ้วนนี่ยังมีเงินก็ว่าไปอย่างหนึ่งแต่
ทุกวันนี้เลี้ยงพุงอยู่นะ
อ๋อจริง
ถ้าแบบ
เออทุกวันนี้เลี้ยงพุงเออทำไมเราไม่ทำให้แฟนเราผอมลง
ๆอ่ะจริงๆ
เออ
หรือว่าเราต้องการที่จะ
ใช่ไหมครับ
discredit
เอออ้วนไปดีแล้วเออจริงๆเพราะว่าหนึ่งคือผู้ชายเหมือนกันเวลาอ้วนไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงนะคะคุณผู้ชายเวลาที่อ้วนเนี่ย
อ้วนแล้วไปไหนไม่ได้ อืม
อืม
ก็ขาดความมั่นใจนะ
อ่ะใช
ถูก่พี่แม่มอย่างไว้เนี่ยถ้าหากมีหน้าท้องปุ๊บชีวิตจบนะครับใส่
เออ ใช่ไหม
อืม
เสื้อผ้าไม่ได้อึดอัดมากถ่ายรายการมาเนี่ยโอ้โหอ้วนเป็นหมูเลยใช่
ใช่ไหมเออมันขาดความมั่นใจนะแล้วมันทำให้บุคลิกเราเสีย
จริง
แล้วคุณผู้ชายเนี่ยออกกำลังกายเนี่ยโอ้โหบอกเลยครับว่า
ๆค่ะ
hardcore มากไหนจะแบบหน้าท้องหน้าท้องเป็นส่วนที่ออกกำลังกายและลดยากที่สุด
อืม จริง
อย่างแขนขาเนี่ยโอเคเลยยังเฟิร์มเป็นกล้ามเนื้อได้แต่หน้าท้องนี่โอ้โหกว่าจะขึ้นซิกแพคเนี่ยยากมากครับได้ตัวนี้ช่วยรับรองดีที่สุดเลยฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ อืม
ใช่แล้วต้องบอกอย่างนี้นะบางคนบอกว่าอุ๊ยไม่เห็นจำเป็นเลยไม่ได้เป็นดาราไม่ได้ขายหน้าตาทำไมต้องผอมอ่ะพี่แหม่มบอ
อืม
อืม
กสิทำไม
ทำไมอ่ะที่มีคนคิดแบบนี้ด้วยเหรอ
เออ มี
ตายแล้วตั้งแต่
มีหนูเคยเจอพี่
จริงเหรอทำไม
ฉันไม่ได้เป็นดาราฉันไม่ได้เป็นนักแสดงทำไมฉันต้องผอม
จริงๆไม่มีคนแบบนี้หรอกแต่เพราะเขาคิดว่าเขาลดไม่ได้เขาเลยพูดแบบนี้เขาปลอบ
อืม นี่ไง
เออ
ใจตัวเอง
ใช่พี่แอมพูด
นี่ไง
เข้าใจเพราะจริงๆอ่ะไม่มีใครไม่อยากดูดี
ถูก ใช
ถูกต้อง
ไม่มีใครไม่อยากมีสุขภาพที่ดี
่
ค่ะ
ใช่
แต่สิ่งที่เขาพูดแบบนี้ไปเนี่ยบางทีไปเจอเพื่อนหรืออะไรที่เขาพูดแบบนี้นะ
อืม
อยากให้เพื่อนนะดูดีขึ้นมาก็แนะนำเมโซ่ให้เพื่อน
อ่ะนี่ไง
ใช่
จริงๆบอกเขาเลยว่าสามารถลดได้จริง
และก็ที่สำคัญนะคะวันนี้นี่ก็มีผู้ที่มีประสบการณ์ตรงทั้งเคยผ่านการอ้วนมาแล้วนะคะผ่านประสบการณ์ในเรื่องของการลดน้ำหนักมาก็เยอะมาก
อืม ค่ะ เยอะมากค่ะ
แบบลองผิดลองถูกมาแล้วก็เยอะ
ทุกอย่างเลยดีกว่า
ครับผม
สุดท้ายนี้ให้แม่แหม่มฝากนิดนึงละกันในส่วนของผลิตภัณฑ์เมโซค่ะ
ใช่ค่ะก็คืออยากจะให้คุณผู้ชมทุกๆคนดูดีนะไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยหรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มีอายุเยอะๆแล้วนะคะอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยลดไม่ลงแล้วช่าง
อ่า
อืมอืมอืม
มันเถอะปล่อยไปอันนั้นคือการท้อแท้ในชีวิตไม่เอานะคะเราต้องมีกำลังใจแล้วเราก็ต้องต่อสู้ทำให้เราดูดีอยู่เสมอดูดีอยู่ตลอดเวลานะคะ
อืม ครับผมเอาละครับสุดท้ายแล้วขอขอบคุณพี่แหม่มมาด้วยเลยนะครับที่ให้ความรู้ดีๆวันนี้นะครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
และก็ย้ำกันอีกครั้งนะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่สนใจผลิตภัณฑ์เมโซนะคะสามารถติดต่อได้เลยนะคะกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศรวมถึงมีแล้วในร้านขายยานะคะแล้วก็วสันต์ด้วยนะคะแล้ววันนี้เราสามคนลาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่นะคะว่าจะมีอะไรอัปเดตกันอีกนะคะกับรายการ Shop and Smile
Shop and Smile ไปแล้วครับวันนี้ บ๊ายบาย